เกมดีเกียร์ดัง Steam Wallet ราคาประหยัดตังค์ซื้อง่ายส่งไวที่ Chip Store
เออ มีใช่ปะมีก็ลงมา
คุณครูคู่เลย
ได้
โอ้ย
เนี่ยคู่จริงๆคู่เลขคู่เลขคู่
สองวะล่ะสอง
ทวี
อ่ะผมมีให้ไพ่สุดท้ายอยากได้อะไร
อยากได้ริวคิ
นาน
อยากได้เรียวคีอ่ะเดี๋ยวไปซื้อให้โมเดลช่วย
ไม่
โอ้โห
ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดคุณไม่ถามไพ่เนี่ยจะเอาอยากได้ ล็อกติสไกมุ
มาเลยได้บูดเอาไหมมาเลยได้บูด
อยากได้ไกมุอยากเป็นโอเวอร์ลอด
โอชิ
กล้วย
โอชิเตชิโด
กล้วย
ว้าวได้เป็นควีน
เยี่ยม
อ้าวได้เป็นควีน
อ้าว
<laughs> โชคดีท่าน
เป็นสลาฟ
อะไรคือมิสเตอร์เคียวจิเราไม่รู้จัก
ยังมี
เอ้ยอ่ะวัดเตโทราตระปะตะตะเรเรเร
โอ้
อ่า
เอาสิ
จะบอกว่านี่มันเยี่ยมมากเลย
ซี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 
โลกร้อนท่านโลกร้อน
คุณกูบอกเอาสามมาก็ไม่ให้สามคือแย่
คือ มันมีเท่านี้อ่ะจริงๆ
อืม
มันเยี่ยมมากเลย
ถ้าให้มากกว่านี้คือแบบ ใจไม่มา
ใจไม่มา ใจไม่มา
แม่งคุณครูมีสี่กี่ใบเนี่ยไอ้ยสองกี่ใบเนี่ย
อืม
สี่ใบเหรอ ไปเยอะไปนะบางที
โอ้โห
เอาอย่างนี้ก็ชนะไปเลยไหม
เย้
แค่นั้นหรอก จริง
แต่มีสองสี่ใบเนี่ยนะ
คือคุณครูไม่คือคุณครูไม่ให้สามผมมาผมมีสามอันนี้ดอกจิกเนี่ย
ๆมันมีสี่จริงๆมันมีสี่ สี่จริงๆเลยไม่มีสาม
เบาๆท่านเบา
คิ
ยังไงผมก็ไม่ชนะหรอกผมรู้ตา
ๆโลกร้อนอยู่ช่วงนี้เออเยี่ยม
นั่นแหละใจมาเปล่า
มันได้มันดีมากเลย ใจเย็นท่านครูใจเย็นใจเย็นโอ้โห
ไม่มีอะไรพี่แบงค์มีก็ลงมาเลย
ผมไม่มีไงก็เลยไม่ลง
อ๋อ
<gasps>
อะไรเหรอเกบุรี
ใจเย็น ใจเย็นท่านกิฟต์โอ้โห
ฉันน่ะ
ยอม
เห็นแล้วล่ะ
ให้เราเถอะ
เห็นอะไร
ฉากจบของธรรมชาติ
ให้เราไม่ได้เหรอเนี่ยของครูก็ลงสองสี่ใบมาจบ
สองไหม
เขาได้เป็นนะ
ฉากจบธรรมชาติ
อ๋อโอ้โห
แล้วอย่างตาเห็นเห็นไหมทิปตาทิปปะล่ะแค่ดู
นี
คือ
แค่ดูก็รู้แล้วว่าใคร
่
คืออยากจะบอกว่าผมไม่น่าปล่อยคุณครูไปเพราะผมก็มีสี่ใบเหมือนกัน
เนี่ย
อืม
อืม
ไม่น่าปล่อยกูไป ปล่อยกูไป อย่างที่เป็น
ใช่
พี่เพิ่งเห็นพี่แบงค์เล่นคุกกี้ 400เหรียญนะ
พี่บึ้ง เออพี่แบงค์เล่น400เหรียญเหรอ
อืม โคตรโหด
ฮะจริงเหรอ
เรา
จริง
เดี๋ยว
400จริงๆข้างบนนะ
เอออ้าวใช่เออผมเห็นแล้ว
ก่อน
พี่แบงค์ต้องปรับอะตอนเลือกอะให้เลือกเหลือ100อะไรเงี้ย
ลืม โอเคครับ
300 100ก็พอแล้วพี่
เฮ้ย
เล่น300นี่ตายห่าน400 นี่คือแบบโคตรโหด
เอาว่ะ
อ๋อครับ
เอาว่ะ
อ๋อโทษทีทุกท่านแต่ผมได้ตังค์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่แบงค์แต่ผมได้นะ
<laughs>
โอ้โห3,000ไปมาเลย
โทษทีเดี๋ยวผมปรับให้แต่ผมได้ตังค์
พี่แบงค์มาทางเดิมทางเดิมเพิ่มเติมคือไข่ดาวไข่ดาว
ก็มันก็100ใช่ไหมก็100อันนี้ก็100ไม่ใช่ท่านเนี่ยเลข 100ใช่ไหมล่ะ
อืม เหรอโอเคโอเคสร้างเลยสร้างเลยพี่
100แล้วนะโอเค
อันนี้100แล้วโอเค
เออ
คือไม่รู้ดิตอนแรกคงจะแบบประมาณว่า พี่แบงค์อาจจะกดก็ได้เลื่อนเลื่อนเลื่อนไปอะไร
อ๋อรู้สึกว่าเลขมันเออเดี๋ยว มันรู้สึกเลขเพิ่มเรื่อยๆเพราะว่าตอนที่เราเห็น400อ่ะพอชนะปุ๊บมันเป็น600
อ๋อ
อ่า
มันเกี่ยวกับข้างบนก็ผมข้างบนมันจะคูณอ่ะ
อ๋อน่าจะขุดด้วยเองใช่ไหม
ถ้าสมมุติว่าเราได้ double บ่อยๆหรือว่าเรา
อ๋ออ๋ออันนี้
ได้ตองบ่อย
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
โอเคครับ
อ๋อเขาเรียกว่าโบนัสอ๋อโบนัสโบนัส
ๆใช่ใช่โบนัส
โอเคผม
ไอเอ
งั้นเดี๋ยวเราลง7แล้วกัน
อย่างเช่นไอตอนเนี้ยเป็นสลาฟคูณหนึ่งคืออะไร
อืม
สลาคูณหนึ่ง โหดกันคิงคิง
เฮ้ย ลง9ด้วย
อะไรกันนั่นทำไมทุกคนพร้อมใจมีคู่กันหมดเลย
ผมมีแฟนแล้วอะคิตตี้มาสเตอร์ไง
ทุกคน
โหเซ็งเป็ด
อืม นี่อะไรพี่แบงค์มาเป็นโสดด้วยกัน
นั่นแหละแฟนผมผมห่วงมากคนนั้นแหละ
อ่ะเดี๋ยวไปบ้าง
เฮ้ย เดี๋ยวผมหามัน
เดี๋ยวมาเป็นโสดกับผมดีกว่าพี่แบงค์
ไม่แล้วครับช่วงนี้ <laughs> กำลังกระเฮี้ยนกระหือรือ
พี่แบงค์ใจเย็นๆ
กู
คิด
กู
แยกแยะ
กูมีสองแต่เป็นสองดอกจิก
โอเคครับ <laughs>
สามีไหม
เอาไอ้นี่ไปก่อนรำคาญมัน
มีสองดอกจิก
ขอผ่านเนาะผ่านไปผ่านไปผ่านไปผ่านโจโจ
ยาว
บอกแล้วอย่าลงคิงโจโจะไปละ
เยอะแก
อืม
เอากรบอกว่ากรที่สองไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
โอเค
สองดอกจิก ไม่สองคู่
โลกร้อนแล้ว โลกร้อนแล้ว
เอาไปไป6 6 7ยังไง พี่แปดบอ
ใจเย็นท่าน
10มาแล้วบอ
ฮะ
พี่แบงค์ว่าไงอ้าวผมมีเจ็ดเหมือนกันเนี่ยเอาไปเออต้อง
เออจบไหม
จบเลย
มีสองดอกจิกอีหำ
อืม กูว่าไง
อืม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 
สกัดดาวรุ่งหน่อยไหมยังไง
บอกเลย ผมบอกเลยว่าโอกาสชนะผม 15%
โอ้ย
ผมว่าอาจจะมีโอกาสชนะก็ได้นะใครจะไปรู้
โอ้โห
15%เนี่ยนะ
ต่ำดีท่าน
นี่ไงก่อนจะชนะได้ไหมฮะ
แล้ว โอ้โหจะชนะบ้าอะไรเรา ลงได้ที่ไหนล่ะ
โอเค
ก็ก่อนมีสองอ่ะ
โอ้โห
สองไม่ใช่สอง ไม่ใช่สอง
เอาละ
แต่เป็น2 บวก 2
10 ก่อนแล้วกัน
อ๋อสองบวกสอง
ก่อนแม่งมีสี่ดิ
เออ
จริงดิ
เออ
โอเคครับ
มันจะจบลงตรงนี้เนี่ยแหละ
พีพีแบงแบงไป
ฉันว่าฉันเป็นสลาฟแน่ๆเลยอะ
<laughs> กัก6ไว้
นี่ไง
โอ้พี่แบงค์ลงอะไรมาผมก็ ไม่ได้
<laughs>
เนี่ย
นี่ไงเป็นสลาฟอะ
สี่เนี่ย
เป็นสลาฟ
กำสลับมาพอดี
แลกไพ่ แลกใครเอาไว้ไม่ทันหรอก
มา6 7 6 7 6 7 6 7อะ
อ่า
เจ็ดไม่มี
กูได้ห้ามา
เนี่ย แม่งอะอย่าเอาไป
อย่าเลยนะ
สกปรกที่สุดเลย
สกปรกเฉย
โลกร้อนท่าน
โลกมาก
ทำไมลงจะตีกันเลยเอา
เบาๆ
เอา
นิดหน่อยๆ
อืม
<laughs>
เก้าไป10ไปเออ
ไปเลย
เบย แจ็คไป แจ็คไปอ่ะแจ็คไป
โอเค ปั๊บ ใจเย็นท่าน
อื
โอ้ยเนาะเซ็งเป็ด
น่าเสียหลักเลยโอ้โห
โอ้
โอ้โห
ย
ยังไง
โอ้โห
ยังไง
แม่งโคตรโหดพี่แบงค์ยังไงพี่
จะเอาได้ไหมผมขอได้ไหมล่ะเออแค่นั้นแหละคนเราเว้ย
ได้ไหม
เป็นไงล่ะก่อนเจอคุณแบงค์ปิดถนนต่อยเข้าไป
โอ้
เออเจ็บหนึ่งค่ะเนี่ย
คนเรา
เป็นไงล่ะโอ้โห
จบเลย
สายนี่ผมขอได้ไหมล่ะพี่แบงค์ เหลือเยอะไปเหลือเกินเนี่ย
โอเคผมแพ้อะไรอย่างเงี้ยเวนโอ้ย
เอา
สุดยอดมากสุดยอดมากเกือบไปแล้วเวลา
จะแพ้อะไรผมบอกว่า คือผมเหลือไพ่เยอะเกินไปไงสายนี้ผมขอให้ผมได้ลงสามบ้างเถอะ
โอเคท่าน
ลงเยอะไปลงเยอะไปพี่แบงค์อะ ไหวบ้างเหลือสองใบเนี่ยเก็บไว้
โอ้ย ผมไม่น่าบ้าพลังเลยตายตายตายตอนนี้เหลือแต่รอตาย
เนี่ยพี่ลงสีพี่
โอ้สุดยอดท่าน โอ้โห
ในฐานะที่ท่านเป็นพระเจ้าของผมเอาไป
อู้
ถ้าผมชนะนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ <laughs> ผมแพ้แหละน่าจะแพ้แล้ว
สองแน่เลยว่ะ
ลงกู้มาไหมเนี่ย
ที่ไหนอ่ะ
เอา
โอ้
หน้าเกมบุรีมี ผมก็มี
เฮ้ย
ตายโหงแพ้แล้วครับเบาขอให้เบาโอ้อา
เกมบุรีมีจบละ
อุ้ย
ตอนนี้ทุกคนได้แต่ยืนนั่งดูแล้ว <laughs>
ไปเฉยๆแล้ว
ตอนแรกบ้าพลังกันมา ตอนนี้นั่งดูแล้ว
แม่มด แม่มดชัด
อ๋อตีตูดแม่
เราไม่น่าห้ำหั่นกันเองเลย
อืม
ๆแม่มดชัด
เอ้ยจบแล้วจบแล้วชีวิตเป็นสลาฟแล้ว
มัวแต่ห้ำหั่นกันเอง
ไป
ลาก่อนนะ
อ๋อตีนถีบ
เย้ ล้มคิงได้แล้วเป็นสลามจนได้เป็นควีนแล้วนะ
ๆแม่มดชัดๆแต่ก็ขอบคุณพี่กิฟต์ คอมโบได้ดีมากเลย
ตืดตืด
รัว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 
นะสร้างห้องต่อพี่แบงค์เดี๋ยวแค่เราเท่าไหร่ลองเช็คได้ที่ห้องเก็บของอ่ะเออ
ความจริงเช็คหน้าห้องก็ได้นะ
เซ็งเบยจำนวนเกมอะครับ
เอาเช็คหน้าห้อง ใช่ใช่ เดี๋ยวเท่าไหร่อะแครอท
12
ครับ
ฮะแครอทแครอทแครอท
อ๋อแครอท ก็มีอีก3ใบใช่3ใบ
อ๋อโอเคก็ได้อยู่ได้อยู่อีก3รอบไปพี่แบงค์ลุย
เอาปะ
แต่เมื่อกี้อะไร12เหรอคุณแบงค์
อ๋อมันอะไรสักอย่างที่อยู่ข้างบนนะครับ
หัวใจหรือเปล่า
หัวใจปะ
มั้ง
ทำไมต้องวนมาทางนู้น
เกบุรีเป็นเก
3ไม้หมดครับ3ลงมา3 ลงมา
สามสามลงมาสามมาเออเออสามสามสาม
เยี่ยมมาก
เอ้ยอย่าสามโพธิ์ดำ
มาตัดเออสี่ สี่
คือคิดเลย
หกหัวใจเอา
คือคิดเลยไม่ไอฝั่งนั้นไม่มีใครลงสามโพธิ์ดำพี่ เราไม่มีสามโพธิ์ดำพี่แบงค์ต้องมีแน่
ต้องอย่างนั้นสิท่าน
เฮ้ยยังดูที่ใครจะนับเลขเป็นเปล่า
แน่นอน เออ
แต่ละเก้าแล้วเก้าแล้ว10ไหม
ไอ้ตกเลข
เก้าเอาเฮ้ย คุณแบงค์ทำไมเป็นคนอย่างนี้
ผมตกเลขไม่ไหวเลย
คุณแบงค์ทำไมเป็นคนอย่างนี้
สะดุดสะดุด ยังบอกสะดุดไม่ใช่ไหมเมื่อกี้สะดุดตอนไพ่ตอนไพ่เออ
ก็คือ
อือหือ
ผมขอ
ฟาดอย่างนี้เลยเหรอ
ผมขอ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 
ถนนนี้พี่แบงค์ขอเลยเหรอ
ผมขอผมขอ
นี่มันเกรดเอฟเลย
โอ้โห
ๆเปล่าอ่ะ คิดถึงกิตตี้มาเตอร์ละ
อืม
ไอ้ยะ
เลขประจำตัวเขา
แป๊บแป๊บแป๊บ อ่า
แงะ
ให้แค่กูลงสามเฮ้ย
น้องพลับขอ2
ซึ่งโอกาสลงสามไม่มีใครคือลงไม่ได้แล้วนอกจาก จะชนะอย่างเดียวอ่ะเอาจริงๆ
ใช่ท่าน สู้ๆ
คือต้องตลบให้ได้อ่ะ เครียด
โอ้ยบินแล้วเว้ย
บินไปไหนท่านใจเย็น
บินไปอยู่ในใจของพี่น้องชาวไทยทุกคน
ไม่แล้วครับ โอ้โหโอเค
ดีแล้วที่ยังไม่ลง อุ้ย อู้
โอ้โหโอเค
อุ้ย
แต่ละ
เกม
อะไรหรอ
นี้
แต่ละคนเงียบกันมาก
พอ เงียบ
อะไรอ่ะ
เงียบกันมาก
โอ้โห โอ้โห
เอา
สู้อ่ะสู้อ่ะ
บ๊ายบายคุณครูคุณเหลืออะไรอ่ะ
ต้องยอม
เหลือ8
อ้าว
ได้เป็นคิงแล้ว
อ้าว
ดูลงดิ
บ๊ายบาย
อ่ะฮะ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันจริง
รักจริงๆต้องติงนังแล้วพี่แบงค์
ทีที
รักจริงๆต้องติ้งนัง
ติงหนัง
แน่ มองเกมวันนี้แหมมีความสุขไม่เป็นราชา
<laughs> เฮ้
ไม่เคยได้ยินเพลงนั้นมาก่อนเลย
โอ้โหตายว่ะท่าน
ที่ร้องได้นี่คืออะไร
คุณคิดเองเปล่า
เฮ้ยผมแพ้เฉย
แหม ไม่เป็นไร
ตามไป
ตอนนี้อย่างน้อยฉันก็เป็นเมียเธอแล้ว
เชียด
ผมรอจากน่าได้ไปละ โอ้โหรักจริงๆให้ติ้งนังเลย
ไม่มีอะไรเลยแบบบอกเลยรอบนี้
ตา Bankgarmo เกมแคสเตอร์นะฮะ
เอาไป
แบงค์ว่าไงดีแล้วพี่
ประเดิมด้วยมิโซะเคียวจินะฮะ
โอ้โห
ประเด็นเกมปุรีบ้างไงเกมปุรีบ้างไง
ยังไง
กิบุริต่อมานะต่อไปเกเกมเมอร์นะฮะโอเค
เออลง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 
เกเกมเมอร์
ลงมาเลยเจมาเอา10คืออะไร
โอ้กระจอกมาก
โอ้
ก็กูมีสิทธิ์ ต่อยปะ
ต่อยต่อย
ตามพี่แบงค์ได้เนี่ยพี่แบงค์อยู่เนี่ย
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ยังไงยังไง
เออเนี่ยฟาดหน้าแตก
เอ้ย มาละ
จบนะ
ไม่จบไม่จบไม่จบ
<laughs> สวยงามมากท่าน
เออสี่สี่ด้วยกันพี่แบงค์เกทับเข้าไปอ้าวแจ็คเข้า
<laughs> จบเลยไหม
เกทับเลยพี่ยอมเหรอพี่ยอมเหรอ
ผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
ยอมเหรอ
ดีมากท่านอย่ายอม
เฮ้ยเกมเมอร์เกมเมอร์
ยังไงดี
ไม่ปะ
ยังไงดี
สี่ใบหนึ่งไพ่
ทุเรศมากเหมือนจะมีอำนาจนะไปมาแม่ง นั่นแหละ
<laughs>
เคยได้ยินไหมคำว่าหมาจนตอกมักจะซ่อนไพ่เสมอ
มาไม่มาก็ซ่อนกันตลอด
กูไม่เชื่อ
ไม่รู้เดี๋ยวก็มีแค่นี้นะ
เฮ้ <laughs> โอเค โอ้อ้าวเขาไป
อุ้ย
บ้าพลังกันจริงๆ
อะไรเอ่ะ
เดี๋ยวมีคู่
<laughs> เอาไป10โอ้ยเนาะ
อุ้ยเฮีย
ไปกันนี่น้องสาว
คนเรา
ว่าไงน้องสาว
ไว้อะเปล่าเบเบ้
นั่นไงแย่
แน่เบเบ
ได้ด้วยนะได้ด้วยนะ
เกปุริสมเป็นเกปุริจริงๆฟังทุกเพลงแม่งเอ๋ย
เซงเป็ด
ก็เธอได้แล้วโอ้ยอ้าว
จริงดิ
อ้าว
จริงดิ
ขึ้นวะ
กูไม่ได้6กับ 7กูไม่ได้6กับ
ลงไพ่
พี่
7
เจ็ด
โอ้มีคิงก็ไม่บอกกัน
เอ๊ะเขาเป็นตัวเองอีกแล้วอ๋อ
อ่ะ
เป็นเมียของตัวเองและตัวเองอีกทีหนึ่ง
โอ้นี่เจ็ดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบงค์พี่แบงค์
ไปซ่อนไพ่
<laughs>
คือ
ตั้งนานแก
ทำไมครับ
พี่แบงค์คือเจ็ดอยู่กับคุณสามแต่เจ็ดอีกเจ็ดหนึ่งมาเจ็ดโพธิ์ดำมาอยู่ที่ผม
อ๋อโชคดีนะครับท่าน <laughs> สุดยอดท่าน
เป็นสลาจนได้
คือ เจ็ดทั้งหมดอยู่ที่แบงค์ โพธิ์ดำอยู่ที่ผม
ซ่อนแบงเอาไว้
<laughs> ก็ว่า
ยอด
ระวัง
ไปแล้ว
โอเคป่ะอีกสองตาสุดท้ายของชีวิตวันนี้แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาบวกกันใหม่
ติด
อ่ะแล้วเรายังมีแครอทเหลือนะ
โฮลี่เชียด
อ้าวเมื่อกี้มีแครอทเหรอโอเคบวกต่องั้น
เฮลเย่
กิ๊บเหลือเท่าไหร่แครอท
ค่ะ
โอ้ใจมาก
ถ้าเกิดเล่นเสร็จไอโตถ้าเกิดเล่นเสร็จไอโตมาให้โตสร้างแม่งเลย
จะได้นอนกันไหมเนี่ย
เอ๊ะไปนอนกันไม่ได้ตี
แบงค์บอก
5
เล่นไพ่เล่นไพ่เล่นไพ่
<laughs> ไปไป
ไปแล้ววันนี้เป็นเสาร์พี่แบงค์บอกสบาย
ออกเด้งไฮโลอะไรว่ามา
จัดไปนะ
พี่แบงค์ไม่ไปทำงานใช่ไหมวันนี้
วันนี้ผมไป
เอาไปเลยเหรอ
เออ
เอ๊ะนอนเลยใช่ไหมพี่
ผมว่าผมคงต้องบทผมแล้วผมคงต้องไปก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
อืม
ถ้าจบอีกตาหนึ่งก็คงพี่แบงค์ก็คงต้องลาเลย
เอาผมให้หมดก่อนแล้วกัน
ตายจากโลกนี้
เดี๋ยวไม่กันนั้น
จากแล้วแม่แก้ว
ไม่
<laughs>
เลย
ใจเย็น
ยังไม่ตาย
เอายังไม่ตายเหรอ
พี่แบงค์ก็ไม่ได้ไปตายที่ไหนพี่แบงค์อยู่ในหัวใจเราทุกคน
โอ้
<laughs> โอ้
จากวันนี้จะบีพี่แบงค์
พี่แบงค์และคุณครู
ไม่
เนี่ยไปฟัง
<laughs>
จะยืนยิ้มอยู่ด้วยกันเสมอไป
ยืนยิ้มด้วยนะ
ยืนยิ้มแล้วหยุดหายใจ
พี่แบงค์ครับผมรู้ดี
อะไร
ว่าไอ้โตมันนั่นเป็น
เก
อันนี้ผมรู้ผมก็รู้เหมือนกัน
ที่พี่แบงค์ควรระเบิดทำ
ถัง
ไม่เป็นไรอะเกรงใจ
ไม่เอานะเกงในไม่ดี
โอ้โห โอ้โห
ทำไมบ้าพลังกันจังเลย
เออพี่แบงค์ก็มา
ทำไมบ้าพลังกันจังเลย ใจเย็นๆกันหน่อยได้ไหม
หมดละ เออเดือดเดือดเดือดช่วงนี้มีน้ำมัน
ไม่เอานะเกงในไม่ดีหรอกเก
<laughs> โอ้โห
เกงใน
งใน
มอให้ไปดมกางเกงในกันเนี่ย
ไม่เอานะเกงในไม่ดีหรอกเสื้อใน
หอมกันเลยทีเดียว ไอ้ยะ
อุ้ย
โอ้โห อย่างนี้นี่เอง
เราจะได้ดวลกันสองคนแล้วพี่แบงค์ต่อ
ร้ายกากร้ายกากเอ้ยเดี๋ยวลืมผมป่ะลืมผมป่ะ
เดี๋ยวขอเลือกก่อนเอาไพ่
มันจะเลือกทำไมมันมีใบเดียว
เอออย่าชักช้าจะตบนมไหลเลย
อะไร
ไม่เอานะเกงใน
ผมไม่ใช่ฝ่ายตบนะพี่เออให้กิฟเล็กตบ
อ่า
เดี๋ยวโดนฆ่าเดี๋ยวโดนแฟนคลับฆ่าเอา
ได้เป็นควีนแล้วจ้า
แต่ยังเหลือค่าสุภาพบุรุษสักนิดนึง อย่ามีความป่าเถื่อนเยอะเกินไป
เนี่ย <laughs> เฮ้รอดไป
คุณแบงค์
อืม
เอาสามข้าวหลามตัดไป
สาว
โฮลี่เชียด
โอ้โหให้อะไรมาในคุณครูแม่งเอ้ย จบละชีวิตเรา
อะไรอ่ะจบอะไรอ่ะ
โดนล้มแน่ๆเลยไพ่แม่งโอ้โห
ให้เรานี่ไม่มีอะไรเลยโง่ๆเลย ตอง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  ตอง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 
ผมนี่เกิดไม่ทันเลย
ตาบอยพี่
อ๋อไม่ทัน
เยอะ
<laughs>
อ๋อแบบนี่หัวตาเลือ
พี่แบงค์พูดอย่างนี้นี่ ผมเสียใจเลย
ทำไมเลย เออผมก็ไม่ได้อายุเยอะขนาดนั้น เวรกรรม
คนอย่างพี่แบงค์ไม่รู้จักแสดงว่าผมแก่กว่าพี่แบงค์คืออะไรอย่างนี้
เออนี่มันชัวร์อยู่แล้วนะเออ
ผมไม่
มองพี่แบงค์ ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองผมเพิ่งอายุ 20
<laughs> ผมมีแต่ผมไม่ลงกับตองไร้ค่านี่หรอก
นาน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  อย่างนี้ต้องมีเหลือง
อย่างนี้ต้องสายเหลือง
ผมสายเขียว
<laughs>
Smoke with Everyday MLG Quick อะไรล่ะ Quick Scope
MLG No scope MLG
เออ MLG
Yeah
อืม
Smoke weed every day.
แบบวีเดฟแบบวีเดฟ more weight more weight more weight
ใจร้าย
<laughs> ฮูเลฮูเลกลับกลับ โอ้ย
ยังไงกันแน่เนี่ย
ยังไงยังไงดี
เฮ้ย บอกแล้ว คุณครูให้ใบอะไรมาไม่รู้
ยังไงดี ยังไงดี
อยากเล่น Quick อยากเล่น
จบแล้วชีวิตเรา
Quick Scope Simulator
โอ้
เราอยู่อาฆาตคุณไม่ให้ใบอะไรมาก็ไม่รู้แม่ง
ย
เอาใครจะไปรู้มันก็สุ่มให้
นี่แต่มันลงผิด
เบาๆท่านโลกกำลังร้อนโฮลีเชียด
ไปไปแบงค์ไป
คนต้องจัดหน่อยแล้วมั้งเนี่ย
ไปด้วยหัวใจเรารอเลยพี่แบงค์
เซิร์ฟแปะแล้วกันครับช่วยๆกัน
เซิร์ฟช่วยกันด้วย
ช่วยๆกันไป
ช่วยจังเลย
เลยหมดเลย
โหผมยอมว่ะผมยอมว่ะอย่างนี้
ยอมเลยเหรอสมยอมเลยพี่แบงค์
เดี๋ยวแล้ว <laughs> อันเนี้ย
อุ้ย
Hell yeah
เออพี่แบงค์มา
อย่า
พี่แบงค์เจอผมแล้ว
เย่ฮะเดี๋ยวไม่
<laughs> เดี๋ยวไม่นะ พี่แบงค์รอบสุดท้ายและท้ายสุดของพี่แบงค์จริงๆงัดออกมางัดหัวใจออกมา
<laughs> โอเค เอาออกมาที่ตูด
นั่นเนี่ยที่ตูดด้วยเหรอพี่แบงค์
<laughs>
ให้เธอเป็นตุ๊ด ก็พอ
เย่
อ้าวมาใจมา ชูด
ไม่ใช่เบเบด
โอโอริโนเทิร์นดอ
เอา อะไรนะ
ไอ้ตกเลข
ไปแล้ว
โหเย่
ขอลงการ์ด Turn end
เอินเอ็น
โอเคเอ็นจริง
อย่าลงมานานแล้วเรียกเนี้ยน้องสาว
Turn end
ทำไมลงสองกันอย่างรัวมาก ไม่เข้าใจ
คือผมมีคู่นะแต่คู่ต่ำไง
อ่ะ
เยี่ยมลดโลกร้อน
ขอบคุณครับ
ช่วยกันลดโลกร้อน
มองไปไปเกปูรีลงเจ็ดมาเลยลงหก
ต้องอย่างนั้น
ลงเก้าไปไปแล้วยังไงต่อดีล่ะ
ยังไงยังไงดี
ไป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  go go เฮ้ย
ยังไงดี
แม่งอาเต้เห็นปะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยไอ้แดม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 
เนี่ยไม่มีพูดภาษาแบบนี้
แดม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 โอเคพอผ่าน <laughs> เชียด
ปฏิพุทธบัว
ฮะ what the fuck เมื่อกี้พูดอะไรนะ เอดาวอง
ปฏิพุทธ เอดาวอง
เอดาวองกาเอดาวองกา
แบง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 พี่แบง
พัมพาดดำพัมพาม
โอ้โหไส้แตก
<laughs> พัมพัมพา
อุ้ย เขาอยากเขาใ
ม
โอ้โหพี่แบงค์เขา
ครเขาเกิดมาเพื่อเป็นคิงเว้ย
<laughs>
เขามีฮาคิราชัน
ฮาคิราชัน
โอเคครับเซิร์ฟ
ฉัน
คุณสมบัติของ
จะตอบเขา
คุณสมบัติของราชา
<laughs> มันกำลังมากำลังมา
ขี้อ่ะพี่
คิตีคอน
อ๋อคิติคอล
คุณสมบัติของราชา
โอเคเชียด
พี่แบงค์บอกโฮลีชิตเลย
แหมอย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้สิคะ
<laughs> อืม
เขาได้เป็นราชา
โอ้อย่างนี้นี่เอง
อ้าว พี่แบงค์คงจะได้เป็นราชินีแล้วล่ะดูทรงอ่ะ
ดูท่าจะใช่ครับ ไม่แน่ท่านกิฟต์อาจจะนิ่งอยู่นิ่งอยู่
อ้าววนวน
โอเค
แจ็คดอสันก็มา
ผมว่าผมคงไปไม่ถึงจุดสุดยอดแล้วให้เป็นสลาฟซะแล้ว
ไม่จริงครับ ฟ้า
โอ้โหขอบฟ้า
<laughs> เย้
เขาได้เป็นควีนแล้วนะ
เจ็ดโด
วูโดนสี่ตลบว่ะ
บ๊ายบาย เย้ เป็นสลา
5 6 8 9นี่เขายังไม่ได้ลงเลยอะ
<laughs>
เอาสา
อะไรอะ5 5 8
มกับเก้าไป
เออ ลงแล้วไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้อย่าฆ่าตัวตาย
ทิ้งสามผมได้ลงคอแม่งโหดร้ายว่ะ
ขยะ
อย่าก๊อปมุกพี่กิฟลิขสิทธิ์จดแล้ว
มันเป็นอะไรที่ epic มากแม่งเอ้ย มันเป็นไพ่ที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยเลขสามอะคือมันต่ำสุดแล้วไง ถ้าไม่มีสองต่ำกว่านี้ก็คงจะแบบเป็นอะไรที่รู้สึกแย่มาก
อืม
อุ้ย ผมว่าผมต้องลงแล้วล่ะ
นั่นก็โหดเกิน
บายบาย
See you again
คืออะไรก่อนคืออะไรคืออะไรเมื่อกี้ เออลงสีช่วยชาติประหยัดน้ำมัน
<laughs> จบเลยท่าน
เบรกมีเบรกท้ายเลยนะ
เบรกเอียด
เอียดเลยช่วยชาติประหยัดน้ำมัน
โอ้นี่ก็ขยันสองเลยแก
ตบคิวแป๊บ
ฟาดมันพี่แบงค์ฟาดมัน
ต้องจัด
ตีตูดมันแล้วไป ส่งน้ำให้มันวาว
ซะหน่อยแล้วต้องซะหน่อยแล้ว
ต่อให้พี่แบงค์ไม่ลงผมก็ลงไม่ได้อยู่ดี
โอเค <laughs> มาผมจะเป็นคนช่วยโลกร้อนเองนะ ช่วยกัน นั่นไง <laughs>
ไม่เป็นไรนะเกมพวกนี้เขาก็มี
ไอ้ยา
อ้าวเฮ้ย
ยังไง
บ๊ายบายนะก่อน
ครับ
โหโหดเกิน
อ๋อเกมเรียตุกแม่ง
<laughs> ครูสามป่ะนาน
ได้เป็นคิงแล้ว
ไอ้ครูห้า
สลาจนได้
โอ้โหแย่อะไรอย่างงี้
พี่แบงค์อยากได้อะไร
น้อยๆหน่อยท่าน
ยังไม่จะตอบเลย
<laughs> น้อยๆหน่อยท่าน
แบงค์อะไร อ่ะ มีไหม
พอได้
เออนั่นแหละพี่แบงค์เอาไปเลยที่เหลือผมแพ้แล้ว
ฮะท่านมีใบอะไร
เกมโอเวอร์ มีห้า
<laughs> มีห้างั้นเอาหกไป
เอาไปบอกเขาเลย
เพื่อ
<laughs> อ๋อ ห้าใบสุดท้ายแหมผมเชื่อใจท่าน แน่นะท่านผมเชื่อใจท่านผมเชื่อใจท่าน
อย่าไปโม้
ผมเชื่อท่านมาก
อะไรของคุณแม่
ผมเชื่อใจท่าน ดีขอบคุณครับ
ได้เป็นควีนแล้วจ้า
เฮ้ยเอาสองลงสุดท้าย
<laughs> เฮ้ยผมเชื่อใจคุณครูไงผมเชื่อใจคุณครู
พี่แบงค์ บอกแล้วผมมีห้าจริงๆ
<laughs>
ห้าเศร้าเหงาหงอยเลย มาเกมพรีส่งต่อมาเธอมีเหรียญไหมฮะ
อ้าวไม่มีแบงค์ไม่นอนแล้วไม่ใช่เหรอ
ไปเลยพี่แบงค์จะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ผมต้องจากลาแล้วผมต้องไปนอนก่อน
บ๊ายบายนะพี่แบงค์
สวัสดีครับผมครับ
บายครับ
บ๊ายบาย
ผม